โอเคครับ คลิปนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะหาดใหญ่ นี่ ขึ้นมาบนเขามาดู พระพุทธมงคลมหาราช นี่ ใจกลางเมืองหาดใหญ่เลยก็ว่าได้ นี่ รถขึ้นมาได้ครับนู่นมีรถจอดอยู่ ด้านบน เห็นไหมครับนี่ ลมพัดเย็นสบายมากเลยครับ โอเคเดี๋ยว เราจะมาชมรอบๆเมือง หาดใหญ่กันนะครับ นี่ ก็ช่วงเที่ยงครับอากาศมันร้อนนี่เมือง นครเมืองหาดใหญ่ นี่ ก็เห็นเมืองหาดใหญ่ ทั้งเมือง ช่วงนี้อากาศมันร้อน ก็มีจุด ชมวิวถ่ายรูปครับดอกไม้ จัดสวน สวยๆครับนี่ มีบันได ลงไปเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะ นี่ โลนปีนะป่านนี้ตึง นี่ต้องลดวันอุ่นหรือว่าเบื่อครับ วันอุ่นใช่ไหม ว่างอีเทสลาวเดี๋ยวนะ จะมีเจ้าหน้าที่รดน้ำต้นไม้อยู่ทำความสะอาด ก็จะเห็นเมืองทั้งเมืองเลยครับของหาดใหญ่นครเทศบาลหาดใหญ่ของเรา ก็จะเห็นตึก สูงสูงต่ำต่ำ ความวุ่นวายของคนเมือง พอๆกับเหมือนกับเราขึ้นไปอยู่บนเขาลังที่ภูเก็ตเลย แต่ภูเก็ตตึก จะมากกว่าหาดใหญ่ มี แม่บ้านรดน้ำต้นไม้อยู่ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เพราะว่ามันร้อนอยู่น่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับ นี่ มัสยิดเลย ถ้ามองไกลๆไปก็ ทะเลสาบสงขลาแล้วครับ ฝั่งอ่าวไทย ตะวันออก ผมก็พยายามมองฝั่งอันดามันแต่มันมองไม่เห็นนะมันติดภูเขา ก็จะมีนัก ท่องเที่ยวมาเที่ยวชม แต่ช่วงนี้มันอากาศมันร้อนหน่อย นี่มีสาวๆขึ้นมาเที่ยวแล้ว มีกระเช้าลอยฟ้าด้วยเพื่อจะข้ามไปยังอีก เขานะ ในภายใต้ข้างล่างองค์ พระพุทธมงคล ก็จะเป็นห้องเก็บพระ มีพระเครื่อง มีเครื่องปั่นไฟด้วยเราเห็นเครื่องปั่นไฟแล้วเมื่อกี้ นี่ มีกระเช้า ลอยฟ้าเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เป็นกระเช้าลอยฟ้าเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง โน่นนะไปอีก โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับร้อน อากาศมันร้อนมากเลย แต่ยังดีที่ว่าลมพัดเย็นสบายหน่อย มาเที่ยวชมกันได้ครับนครเทศบาล หาดใหญ่ พระพุทธมงคลมหาราช จังหวัดสงขลา โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับต่อ สวัสดีครับ อาคารกลมๆนี่มันเป็นอาคารอะไรไม่รู้อะ นี่เรามาติดใจลูกกลมๆนี่มันเป็นลูกอะไรไม่รู้อะ ไหนใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อย เนี่ยมันเป็นลูกอะไรกลมๆเนี่ย แข็งมากเลยนะ น่าจะกินไม่ได้มั้งเพราะมันขึ้นสนิมแล้ว ดูจากสีนะ ใครรู้จักบ้างว่าลูกอะไรคอมเมนต์มาหน่อย เนี่ย ลูกอะไรไม่รู้อะ กินไปได้ไงบาดทะยักเลยแบบนี้ขึ้นสนิมมาแล้วอะ